สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จ๊ะจ๋า-จิ๊บ วสุเปิดหมดเปลือกชีวิตรักเคลียร์ปมหนักใจในการปั๊มทายาทเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีคนจับตามองมาตลอดสำหรับคู่ของจ๊ะจ๋า พริมรตาและนักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่จิ๊บ วสุแสงสิงแก้วหลังจากคบหาดูใจกันเข้าปีที่7และได้จัดงานแต่งงานบนฟ้าด้วยกันเช่าเครื่องบินเจ็ตไปแต่งงานที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาล่าสุดทั้งคู่ควงแขนกันมาเปิดใจเล่าถึงสถานะใหม่เปิดหมดเปลือกเรื่องการใช้ชีวิตคู่ที่ต่างขั้วแต่ลงตัวสุดๆและเรื่องที่หนักใจในการปั๊มทายาทเพราะมีปัญหาในการทำการบ้านหรือไม่อย่างไรปัญหาในการมีทายาทหลักๆคืออะไรจ๊ะจ๋า พริมรตาบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่คือเวลาค่ะจ๋าอยากมีลูกมากจ๋าชอบเด็กและก็มั่นใจว่าจ๋าจะสามารถทุ่มเทเวลาเพื่อจะเลี้ยงคนคนหนึ่งได้เต็มที่แน่นอนโดยที่จ๋าไม่บกพร่องต่อการเป็นภรรยาแต่ปัญหาคือว่าเวลาของเราไม่ตรงกันเลยไม่ใช่ว่างานยุ่งนะคะแต่ว่ากลางคืนเขาไม่นอนจ๋านอนกลางวันเพราะต้องทำงานกลางคืนแล้วจ๋าก็จะเหนื่อยมากช่วงเวลา 4-5 ทุ่มเราก็จะง่วงมากแล้วแต่เขาทำโน่นทำนี่ต้องรอเที่ยงคืนส่งสวัสดีวันพุธไปหาเพื่อนมีข่าวสารมาทางไลน์ก็ต้องอัปเดตก่อนส่งเราก็ต้องเช็คก่อนว่าข่าวนี้ชัวร์หรือมั่วนิ่มแล้วค่อยส่งไปกลุ่มนี้ยังไม่นอนส่งกลับมาคุยกันตี 5บางวันจ๋าตื่นมา 7 โมงเช้าฮัลโหลทำไมวันนี้ภรรยาพี่สวยจังเลยเดี๋ยวนะทำไมสดชื่นจังอะอ๋อตอบไลน์อยู่เนี่ยมาดูสิคะคนละ time zone มากทำการบ้านไม่ได้ค่ะถ้าจะทำการบ้านต้องหาเรื่องทะเลาะกันนะคะคือปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของจ๋าคนเดียวนะคุณแม่บอกมีลูกให้แม่สักทีสิอยากเป็นย่าแล้วจิ๊บช่วยมีลูกหน่อยสิคุณแม่บอกเสมอค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ